สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะ เดินทางมาอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ของการเดินทางของเราวันนี้นะคะ ว่าเส้นทางนี้เราไปเส้นทางไหนนะคะ เส้นทางนี้ก็คือ เส้นทางนี้ไปไหน
กาญจนาภิเษก
อ่านะคะ เส้นทางกาญจนาภิเษกซึ่งเราจะไปเห็นนะคะ เส้นทางที่ตัดใหม่เนาะออกจากกรุงเทพที่จะเป็นทางด่วนออกไปที่
นครปฐม
กาญจนบุรีใช่ไหมคะนครปฐมกาญจนบุรีที่ออกเส้นที่จะไปภาคใต้ใช่ไหม
ไป
ไปไหน โอ้นะคะแต่จะบอกว่าเส้นนี้นะคะก็คือมี เอ่อมีรถ เนาะมีรถบรรทุกเนี่ยค่ะมีรถใหญ่แบบนี้นี่โอ้โหวิ่งเยอะมากนะคะ ในเส้นทางนี้นะในเส้นทางเส้นนี้ นะคะรถเยอะมากนะคะ เป็นรถบรรทุกรถพ่วงนะคะรถรถขนาดใหญ่อะเออเนาะใช้เส้นทางนี้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เลือก ใช้เส้นทางนี้นะคะ ก็ต้องใช้เขาเรียกว่าใช้รถใช้ถนนนะคะ บนความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้ถือว่า รถเยอะนะคะรถเยอะมากๆเยอะตลอดเลยนะคะกับเส้นทางนี้ อ่าเดี๋ยวพาทุกท่านชมนะคะ บรรยากาศตอนนี้ไปก่อน พาชมเส้นทางไปก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เส้นอ่าจะถึง บางบางใหญ่ใช่ไหมคะบางใหญ่บางบัวทองบางใหญ่นะคะเออเส้นนี้
นี่ไม่ซ้อมเพลงตรงนี้ก่อนนี่ไม่กล้าไปลง
ดูเส้นทางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
มันต้องมีตัดต่อด้วย
ได้แล้วก็
ศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอข่าว
มาเส้นทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศสีเขียวนิดนึงนะคะ ตามถนนเพราะว่าฝั่งนี้
ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจได้สำเร็จอย่างครบถ้วน
ก็จะมีฝนตกอยู่บ่อยๆนะคะ มีฝนตกอยู่บ่อยๆ
จะต้องเป็นบุคคลผู้มีความสามารถ
เนาะในฝั่งนี้ก็ต้นไม้ก็จะมีสีเขียวชอุ่มนะคะตามสองข้างทาง
มีความเข้มแข็ง อดทน และมีความเสียสละอย่างแท้จริง
นะคะ
จึงขอให้ตำรวจทุกคน ได้ภูมิใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญและมีเกียรติยิ่งนี้ และตั้งปณิธานให้แน่วแน่ที่จะภาคเพียร ปฏิบัติตัวปฏิบัติงานทุกด้านทุกระดับ
โอ้เราเจอ พี่ใหญ่
ผลงาน
เจอพี่ใหญ่อีกแล้วนะคะพี่ใหญ่นะคะเส้นทางนี้เราจะเจอพี่ใหญ่นะคะเยอะแยะ
และ ความ ของประชาชน และความเจริญมั่นคงของประเทศไทยเรา
เลยนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ
พระบรมราโชวาท
ที่เราผ่าน
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เราจะเจอ พี่ใหญ่นำทาง ขนาบข้างทั้งสองฝั่ง
ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามในโอกาสครบร้อยปีโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ตลอดเส้นทางเลย สำหรับท่านใดที่แบบว่าไม่ค่อยได้วิ่งเส้นนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านมาดูคลิปวิดีโอของเรานี้เนาะท่านก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะของของบรรยากาศสองข้าง
วันศุกร์ที่สิบเก้าเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ทางนะคะการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบางท่านไม่ค่อยได้เดินทางนะคะ เผื่อว่ามาทางนี้อีกทีนึงแบบว่า
ชี้แจงกรณีสาวอ้างแท้งลูก ระบุหากมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
เออ ถึงขั้นกับหลงทางกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนนะคะแปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ
จะต้องเอาผิดถึงที่สุด พลตำรวจตรีวิชิตโยธินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เปิดเผยว่า จากกรณีหญิงสาววัย สามสิบ ปี พร้อมทนายความ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบางบ่อ แจ้งความดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ อ้างว่าทำให้แท้งลูก หลังจากเจ้าหน้าที่ผู้หญิงทำการตรวจค้น
ข้างในยังติดเลย
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ
ร่างกาย ตรวจภายในใช้นิ้วมือล้วงเข้าไปในของสงวน
อ่าดู เลนนะคะเลนข้างในที่จะเข้าตามซอยต่างๆนะคะก็ค่อนข้างรถเยอะมากนะคะถึงขั้นกับว่าเออรถ
โดยหญิงสาวผู้แจ้งเดินทางไปตรวจร่างกายกับโรงพยาบาลเอกชน ผลตรวจระบุมีภาวะแท้งคุกคาม
รถติดนะคะรถติดเนาะในเส้นข้างในนะคะแต่ใน
โดยช่วงเช้าวันที่ สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
เส้นหลักก็ยัง
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
วิ่งได้สะดวกนะคะวิ่งได้สะดวกสบายอยู่
เข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดและฟอกเงิน ซึ่งเป็นสามีของหญิงสาวผู้แจ้ง ดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ ส่วนหญิงสาวผู้แจ้งถูกจับกุมดำเนินคดีฐานความผิดพระราชบัญญัติแชร์
อันนี้เราใกล้จะถึงเซ็นทรัลเกตเวย์หรือยัง
ส่งตัวดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรบางบ่อ
ได้แล้ว
และได้ประกันตัวออกไป
อ่านะคะ เราก็จะถึงเซ็นทรัลเกตเวย์เอ่อเวฟเกตเนาะ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมยาเสพติด ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เซ็นทรัลเวฟเกต
โดยเจ้าหน้าที่ผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ตรวจค้น ได้เชิญตัวผู้แจ้งเข้าไปในห้องน้ำ ก่อนค้นตัวมีการใส่ถุงมือและแสดงความบริสุทธิ์ว่าไม่มีการซุกซ่อนอะไรไว้
นี่เห็นไหมคะตลอด ตลอดระยะเวลานะคะเราก็จะเจอนะคะพี่ใหญ่ตลอดเลย
ขณะตรวจค้นได้ขออนุญาตใช้นิ้วชี้แหย่เข้าไปในอวัยวะเพศให้ถึงข้อแล้วดึงออกมา ก่อนจะสังเกตเห็นเลือด ผู้แจ้งบอกไม่ได้เป็นประจำเดือน แต่ตั้งครรภ์และเลือดไหลออกมาอย่างนี้นานนับเดือนแล้ว เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นตัวประมาณสองนาที จากนั้นจึงให้ผู้แจ้งสวมเสื้อผ้าแล้วเดินออกมา ขึ้นไปค้นต่อบนห้อง พบผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว ทำให้สงสัยว่าตั้งครรภ์สองเดือน แต่ทำไมมีผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว ผู้แจ้งบอกว่าเป็นปกติเพราะภาวะเครียด เจ้าหน้าที่แนะนำให้ไปฝากครรภ์
นี่นะคะเราก็จะตามกันไปเรื่อยๆนะตามกันไปเรื่อยๆนะคะท่านดูนะเผื่อว่าบางที
และตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เพราะอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กในครรภ์
อ่านานๆท่าน
แต่ผู้แจ้ง
ลูก
ได้ผ่านมานะคะก็
บอกว่าไม่ไป
ลูกพี่มึง
จะเห็นความ
ซึ่งพนักงาน
หยุดเถอะ
เปลี่ยนแปลง
สอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางบ่อได้สอบถามแพทย์โรงพยาบาลเอกชนที่ตรวจ
ไม่ได้ละมันยาวไป จริงๆ
เออเออ
ร่างกายผู้แจ้ง ลงความเห็นว่าเป็นภาวะแท้งคุกคาม โดยต้องให้หญิงสาวผู้แจ้งไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง จึงจะทราบว่ามีการตั้งครรภ จริงหรือไม่ และแท้งด้วยสาเหตุอะไร แต่ถึงตอนนี้หญิงสาวคนดังกล่าวยังไม่
ข้างหน้านี่ เกต
อ่านะคะเราก็จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะไป
ปรากฏร่างกาย ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า
เราจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงที่เซ็นทรัลเวสเกต
จากกรณีที่กล่าวอ้าง
นะคะ
หากผู้แจ้งมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
ก็ให้เพื่อนๆดู เนาะ
จงใจกลั่นแกล้ง ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับความเสียหาย ตนจะให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการเอาผิดให้ถึงที่สุด สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า โกลบอล พร็อพเพอร์ตี้ไกด์ บริษัทวิจัยตลาดของยุโรป เปิดเผยว่า กรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม
อ่านะคะตรงนี้ก็คือจะเป็น
และนครโฮจิมินห์ซิตี้
วงแหวนนะคะเนี่ยที่ที่เป็นตัด
ทางตอนใต้ของเวียดนาม
ตัดใหม่เนาะตรงนี้นะคะที่แบบว่า
จัดเป็นหนึ่งในกลุ่มเมืองที่มีค่าเช่าบ้านที่อยู่อาศัยแพงที่สุดในเอเชีย
เออแยกไปได้หลายเส้นทางนะคะพอใครมาถึงตรงนี้
รายงานระบุว่า
อาจจะแบบว่า เอออาจจะงงว่าเอ้ยจะขึ้นเส้นไหนไปไหนยังไงนะคะ
อัตราค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ขนาดหนึ่งห้องนอน
ตรงนี้แหละค่ะ
ในทำเลทองที่สุดของกรุงฮานอยและนครโฮจิมินห์ซิตี้
นะนี่ตรงนี้เป็นที่ ตัดออกจากแต่ละฝั่งนะคะฝั่งทางนู้นด้วยอ่ะออกมาฝั่งทางนี้
เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดดอลลาร์สหรัฐหรือราว
นะคะแล้วก็ยังมีทาง
สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน
ทางรถไฟฟ้าเนาะเออ
ส่วนการซื้ออพาร์ตเมนต์ขนาดหนึ่งห้องนอน
นะคะ มีสะพานข้ามแยกมีทางอันนี้ก็คือเซ็นทรัลเวสเกต
ในทำเลทองที่สุดของสองเมืองนี้ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยดอลลาร์สหรัฐ
นะคะถึงแล้วเรียบร้อยเนาะ
หรือราว เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท
อืม
พบเบาะแสอาชญากรรมยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมาย
โอเคนะคะ ก็วิ่งตรงไปนะคะในเส้นนี้เนาะก็ถนน
สายด่วนศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า
เส้นนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะก็
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง ติดตามข่าวจากศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มาเที่ยวนะคะนี่ คิง
ครั้งต่อไปต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันอมรรัตน์แสงสว่างสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคนะคะก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ พาทุกท่านดูเส้นทางนะคะ เพียงเท่านี้ก่อนจ้า
จบการเสนอข่าวจากศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอาไปค่ะ
คน